คนดูโวยดราม่านางเอกฟ้าจรดทรายอยากให้เธอคนนี้มาเล่นแทน เทียบ fitting ตัวละครฟ้าจรดทรายกับ The Musical ทั้ง สาม เวอร์ชั่น เปิดเผยรายชื่อของนักแสดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับละครเวทีฟ้าจรดทราย The Musical สองพันยี่สิบสี่ แต่งานนี้หลังจากที่เปิดตัวเนี่ยก็ได้มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่เปิดตัวของมิเชลนางเอกของเรื่องนะคะ กลับเจอกับดราม่าตามมาก็คือเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะรู้สึกว่าการ cast ออกมาไม่ตรงปก ซึ่งตามบทประพันธ์แล้วมิเชลจะต้องเป็นสาวลูกครึ่งหน้าคมแขกๆแต่ในครั้งนี้กลับออกไปทางเอเชียเลย ซึ่งหลายคนก็เสนอให้เปลี่ยนตัวมิเชลเป็นหนูนาหนึ่งธิดาแทน เพราะว่าจะยิ่งทำให้ละครเวทีน่าดูยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ อีกด้านก็บอกว่าการเลือกสาวแก้มมารับบทนี้ อยากให้ย้อนดูผลงานของเธอก่อนอย่างเรื่องพิศวาสซึ่งหากเข้าไปดูจริงๆจะพบว่าเล่นละครได้ดีเลยทีเดียว รวมถึงนะคะทางแฟนคลับเนี่ยก็อยากให้เห็นเธอในหลายๆมุม เพราะว่าเป็นนักแสดงก็ได้นักร้องก็ดี หรือจะมาเป็นนักแสดงละครเวทีไม่อยากให้ตั้งแง่กันไปก่อน และในวันนี้นะคะเราก็จะมาพิสูจน์กันนะคะถ้าเทียบ fitting ตัวละครฟ้าจรดทรายทั้งสามเวอร์ชันเนี่ยเท้าความก่อนนะคะ ฟ้าจรดทรายเนี่ยเป็นนิยายรักอมตะของโสภาคสุวรรณเล่าเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นในดินแดนที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทะเลทรายอันร้อนระอุ ถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในนิตยสารสตรีสารนะคะ แล้วก็ได้รับการตอบรับจากผู้อ่านทุกเพศทุกวัยเลยเป็นระยะเวลานาน ก่อนต่อมานะคะ ก็ถูกนำมาสร้างเป็นละครเวทีในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ก่อนต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ถูกออกฉายทางโทรทัศน์ช่องมากสี และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ก็ถูกนำกลับมาเป็น The Musical อีกครั้ง งานนี้เราจะมาเทียบ fitting ทั้งหมด สาม เวอร์ชันนะคะ ขออนุญาตเอามาแค่ที่เปิดเผยตัวละครรายชื่อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาเริ่มกันที่พันเอกชาริฟอันฟารัสนะคะ หรือชาลีฟกับบทบาทพระเอกที่มี character เป็นชายหนุ่มหน้าตาคมเข้ม แววตามุ่งมั่น รูปร่างสูงสง่างาม สมกับเป็นชายชาติทหาร ซึ่งย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ คนที่ได้บทพระเอกบนละครเวทีนี้ไปนั่นก็คือบอสปฏิภาณที่ถือว่าเป็นทั้งนักแสดงนักร้องมากความสามารถเลยทีเดียวค่ะ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ออกฉายทางโทรทัศน์ คนที่มารับบทนี้ที่เป็นพระเอกนั่นคือตุ้ยธีรพัฒน์ก็ได้รับเสียงกระแสตอบรับค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะคะและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้คนที่ได้ไปนั้นนั่นก็คือณเดชน์คุกิมิยะ ซึ่งหนุ่มณเดชน์เนี่ยก็เคยฝากผลงานการร้องเพลงมาแล้ว งานนี้แฟนคลับก็รอชมกันได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ องค์อาเมดเป็นเจ้าของนครฮิลฟารากลางทะเลทรายนะคะ มีลักษณะเป็นผู้นำที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมีจิตใจเมตตา ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ คนที่ได้บทนี้ไปครองนั่นก็คือตัวสรัญยูที่มาร่วมแสดงในบทกษัตริย์อาเมดซึ่งคุณตัวนั้นก็ได้แสดงออกมาอย่างดีนะคะ อารมณ์แบบออกมามีพลังแล้วก็ความสามารถรอบด้านทำให้บทบาทของกษัตริย์อาเมดนะคะ เกิดผลตอบรับที่ดีเลย ใครที่รับชมเนี่ยก็ตาตึงในบทบาทของคุณตัวนะคะ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ออกฉายทางโทรทัศน์ คนที่มารับบทนี้นะคะ นั่นก็คือคุณณัฐอานัทราพานิชนั่นเองค่ะ ก่อนต่อมาในเวอร์ชันละครเวทีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คนที่ได้รับบทนี้ไปซึ่งนั่นก็คือนักร้องและก็นักแสดงมากความสามารถอย่างคุณจอห์นนี่ทรงสิทธิ์นั่นเอง ถัดมาที่มิเชลเดราโรนีหรือตาฟานางเอกประจำเรื่องฟ้าจรดทรายนะคะสาวลูกครึ่งฝรั่งเอเชีย ผิวขาวนวลงดงาม อยู่ในตระกูลเก่าแก่และก็ยิ่งใหญ่ แต่ทว่าเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้นค่ะทำให้เครื่องบินตกทำให้เธอนั้นต้องเสียทั้งพ่อและแม่เลย และในเวอร์ชั่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ฟ้าจรดทราย The Musical คนที่ได้รับบทนี้ไปนั่นก็คือคุณนัทมีเรีย ก่อนต่อมาในละครบทนี้ตกเป็นของขวัญอุสามณี และในฟ้าจรดทราย The Musical ปี หกสิบเจ็ด นะคะ บทนี้ที่ได้ไปนั่นก็คือแก้มกุลกรพัฒน์ ถัดมาที่แคทฟียานะคะ ลูกสาวมหาเศรษฐีตะวันออกกลางแห่งเมืองเกซา ที่มีนิสัยเอาแต่ใจตัวเองนะคะ โลเล รักแรงเกลียดแรง ถ้าดีกับใครก็จะดีมากๆ แต่ถ้าร้ายกับใครก็จะร้ายจัดเลย เพราะว่าถูกตามใจมาตั้งแต่เด็กจนโต เป็นเพื่อนสนิทของมิเชลนะคะ มีอารมณ์ที่อิจฉาริษยาอย่างรุนแรง และก็ร้ายกาจเป็นคนรักของโรแบร์ และในเวอร์ชันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ฟ้าจรดทราย The Musical ซึ่งนั่นก็คือหญิงรัฐา และในฟ้าจรดทรายละครปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ คนที่ได้รับบทนี้ไปนั่นคือเอมมี่มรกต สุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ฟ้าจรดทราย The Musical คนที่ได้บทนี้นั่นก็คือหนูนาหนึ่งธิดา ปิดท้ายกันที่เจ้าชายโอมาน บทบาทตัวร้ายรูปร่างล่ำเตี้ย ชอบแสดงอำนาจข่มเหงใจคอโหดเหี้ยม เป็นพระนุชาต่างมารดาขององค์อาเมด ราชทายาทลำดับที่สอง แล้วก็เป็นญาติผู้พี่ของพันเอกชารีฟ มีการคิดแผนการก่อกบฏนะคะ ลอบปลงพระชนเพื่อชิงบัลลังก์ และในบทนี้ในเวอร์ชันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ฟ้าจรดทราย The Musical คือนักร้องจากเวที เอ เอฟ ซึ่งนั่นก็คือวิทย์ เอ เอฟ หรือวิทย์พัชรพล ต่อมาในละครโทรทัศน์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ คนที่ได้บทนี้ไปครอบครอง ซึ่งนั่นก็คือนักร้องนักแสดงอย่างติ๊กชิโร่ และแน่นอนนะคะกับการท้าทายบทใหม่นะคะของนักร้องเก่งทัชยะจากเวที The Voice ที่จะมารับบทเป็นตัวร้ายจากเวทีฟ้าจรดทราย The Musical ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด